ทำสมาธิก่อนนอน การนอนสมาธิก็ถือเป็นการเจริญสติวิธีหนึ่ง การนอนสมาธิทำได้ไม่ยาก นอกจากเพื่อลดความเครียดที่ส่งผลต่อสุขภาพทางกายและใจ การทำสมาธิก่อนนอนเพื่อช่วยลดความเครียดและทำให้จิตใจผ่อนคลายมากขึ้น การฝึกควบคุมลมหายใจ ดูลมหายใจ ฝึกให้เกิดความสงบ ผ่อนคลาย และมีสติมากขึ้น ในปัจจุบันทุกๆวัน เราดำเนินไปอย่างด้วยความเร่งรีบ ต้องเจอกับมลภาวะ และความวุ่นวายมากมาย จึงไม่แปลกใจที่หลายๆคนจะประสบกับปัญหาเรื่องของการนอน นอนไม่หลับ หรือมีคุณภาพของการนอนที่ไม่ดีเลย เอาละ เรามาเริ่มการนอนทำสมาธิก่อนนอนกัน ทำจิตใจของเราให้สงบและผ่อนคลาย และช่วยให้เรานอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ จัดท่านอนให้สบายสบาย หงายมือทั้งสองข้าง วางแนบลำตัว จัดท่านอนให้สบายสบาย หายใจสะดวกสะดวก จดจ่อกับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ ผ่านทางจมูก หายใจเข้า ให้พุงของเราป่อง หายใจออก ให้พุงของเราแฟบลง หายใจเข้า ให้พุงของเราป่อง หายใจออก ให้พุงของเราแฟบลง หายใจเข้า ให้พุงของเราป่อง หายใจออก ให้พุงของเราแฟบลง จดจ่อการเคลื่อนไหวของหน้าท้องจนกว่าจะหลับไป หากจิตใจเริ่มฟุ้งซ่าน คิดเรื่องงาน เรื่องที่เรากังวล ให้ดึงตัวเองกลับมาจดจ่อที่ลมหายใจ ทำใหม่ แล้วปล่อยให้ความคิดเรื่องอื่นจางหายไป ประโยชน์ของการทำสมาธิก่อนนอน ทำให้จิตใจสงบ ทำให้รู้สึกถึงความผ่อนคลาย ทำให้ลดความตึงเครียด ทำให้บุคลิกภาพดีขึ้น ทำให้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ทำให้ควบคุมอารมณ์ได้ดี ทำให้ความสามารถในการจดจำดีขึ้น ทำให้จิตใจอ่อนโยน ทำให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้น ทำให้นอนหลับดีขึ้น จากการนอนสมาธินั่นเอง ตั้งเป้าในการทำสมาธิแต่ละครั้ง สวมเสื้อผ้าที่สบายสบาย ระหว่างการทำสมาธิ เพื่อให้เราสามารถหายใจได้สะดวกสะดวก เลือกที่สงบและไม่มีเสียงดัง การทำสมาธิก่อนนอน เราจะได้ประโยชน์ทั้งการทำสมาธิที่ได้มากกว่าความสงบ ความผ่อนคลาย เพราะช่วยเรื่องความจำและช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้นอีกด้วย เพื่อนๆคนไหนที่นอนไม่หลับ หรืออยากลองฝึกเพื่อช่วยให้อารมณ์และจิตใจดีขึ้น ลองทำตามที่เราแนะนำไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ